คันนี้นะครับเป็น Toyota เอทีฟ ครับเป็นสุดยอดรถยนต์ Eco Car เป็นเก๋งขนาดเล็กที่ขายดีที่สุดนะครับ ก็ราคาเป็นเจ้าของคันนี้ เอทีฟ Smart ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทครับ เดี๋ยวผมพามาดูว่าแต่งสเกิร์ตรอบคันล้อแม็กมาแล้วจะสวยแค่ไหนนะครับ ในเรื่องของกระจังหน้าครับ ทุกคนจะเห็นนะครับ เป็นกระจังหน้าสีดำเงาแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เจ้าตัวไฟหน้าครับเป็น Full แอล อี ดี แบบนี้นะครับ สวยมากนะครับตัวนี้ก็ได้เรื่องของความประหยัดไฟแล้วก็ทนทานมากๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นช่องระบายอากาศนะครับ สเกิร์ตกันชนด้านหน้าติดให้แล้วนะครับ งานเป็นของ Fastino ครับ สวยมากครับแบบนี้เลยนะครับ ในเรื่องของด้านข้างนะครับเดี๋ยวพามาดูนะครับเรื่องของล้อก่อนนะครับเจ้าตัวล้ออลอยนะครับล้ออลอยลายแฟชั่นนะฮะคันนี้นะ เป็นสีดำ Oasis ครับค่อนข้างสวยเลยครับ เป็นล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ มีการอัปเกรดให้นะครับ เจ้าตัวหน้ายางอยู่ที่ สองหนึ่งห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งได้เรื่องความนุ่มนวลแล้วก็ มีความประหยัดน้ำมันได้ด้วยครับ เป็นล้อยางที่กำลังน่ารักนะครับ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวด้วยนะครับคันนี้ก็โอเคเลยทีเดียวนะครับ มือเปิดประตูนะครับ เจ้าตัวนี้มาพร้อมปุ่ม Smart Entry ด้วยนะครับ สามารถที่จะล็อกและปลดล็อกรถยนต์ผ่านเจ้าตัวปุ่ม Smart Entry ได้เลยนะครับ อันนี้พรีเมียมแล้วก็ไฮโซมากๆครับ ด้านข้างครับเป็นชิ้นงานสเกิร์ตด้านข้างแบบนี้นะครับ เป็นของงาน Fastino ครับ อันนี้สวยมากๆนะครับ ค่อนข้างสวยดีแล้วก็สมบูรณ์แบบมากๆนะครับ ล้อหลังเป็นล้อลอยสีดำเหมือนกันนะครับ เป็นดำเงานะอันนี้แต่งจากศูนย์ โตโยต้า KORAT หนึ่งเก้าแปดแปด ของเราด้วยนะครับ ชิ้นงานด้านบนนะครับ เจ้าตัวเสาอากาศครีบฉลามแบบนี้ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ชิ้นงานด้านหลังนะครับ ทั้งหมดมีการอัปเกรดครับไล่ตั้งแต่สปอยเลอร์หลังสีดำเงาแบบนี้นะครับ เป็นงาน Fastino เช่นเดียวกันครับ ในเรื่องของไฟท้ายนะครับ เป็น Full แอล อี ดี เช่นเดียวกันครับ อันนี้เป็นไฟท้ายที่ค่อนข้างสวยมากนะครับ แล้วคันนี้เรามีการติดเจ้าตัวนี้ฮะ โตโยต้าโคราชแปดแปด ให้ด้วยครับ เป็นดำแดงอันนี้เป็นค่อนข้างสปอร์ตนะ มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับ สเกิร์ตกันชนด้านท้ายนะครับ เป็นท่อคู่นะซึ่งเป็นท่อหลอกให้รถมีความมีมิติแล้วก็มีความสปอร์ตมากขึ้นด้วยนะครับ พร้อมเจ้าตัว โลโก้ Fastino ตรงนี้ครับ สวยๆเลยนะครับ คันนี้ออปชันค่อนข้างดีนะ มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับ เวลาที่ เราเข้าเกียร์ถอยก็จะมีสัญญาณภาพจากกล้องตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นกล้องงานแท้ของ Toyota ด้วยนะครับอันนี้ก็ ดีมากๆนะครับ มีความพรีเมียมด้วย พื้นที่เก็บสัมภาระท้ายตรงนี้นะครับ คุณลูกค้าจะชอบมากๆนะครับ มีขนาดใหญ่และจุของได้เยอะมากนะครับ ไม่พอนะครับ Toyota เอทีฟ เราอัปเกรดตรงนี้ให้ด้วยนะครับ มีช่องเก็บของนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้า หรืออาหารที่มีกลิ่นนะครับ สามารถวางได้ครับตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในนิดนึงนะครับ ว่าหลังพวงมาลัยเนี่ยเขามีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะครับ ด้านในของคันนี้นะครับ ก็จะเป็นภายในสีดำนะครับ วัสดุเบาะนั่งก็จะเป็นเบาะหนังกึ่งผ้านะครับ ก็ค่อนข้างสวยแล้วก็โดดเด่นแล้วก็น่าใช้มากๆนะครับ ดูแลรักษาง่ายด้วยนะครับ ในเรื่องของด้านหลังตรงนี้ก็จะมีเรื่องของพอร์ตชาร์จนะครับ เป็นพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี นะตรงนี้ ความแรงไฟค่อนข้างโอเคเลยตรงนี้นะครับ ใช้งานได้สบายๆนะครับ คันนี้ติดตั้งฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นงานที่รอส่งมอบนะครับ มาดูในเรื่องของตรงนี้นะครับพวงมาลัยเป็น power ไฟฟ้านะครับแบบนี้เลย มาพร้อมปุ่ม multi function ควบคุมเครื่องเสียงได้ แล้วก็ รองรับในเรื่องของการบลูทูธเสียงบลูทูธโทรศัพท์ได้ด้วยนะตรงนี้นะครับ ในเรื่องของ หน้าปัดตรงนี้เป็นดิจิตอลด้วยนะฮะตรงนี้เนาะหน้าปัดเป็นดิจิตอลนะค่อนข้างโอเค ในเรื่องของหน้า ในเรื่องของเครื่องเล่นเสียงตรงนี้นะครับ เป็นหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้ว รองรับเจ้าตัว Android Auto Apple CarPlay นะครับ อันนี้เป็นหน้าจอสัมผัสนะครับ ขนาด กำลังพอดีสวยน่าใช้เลยครับ แอร์เป็นแอร์แบบออโต้ด้วยนะครับ นี่นะใช้งานง่ายนะครับ เป็นหน้าจอแบบดิจิตอลเกียร์เป็นเกียร์ Super ซี วี ที เน้นความประหยัดน้ำมัน ตัวนี้จับสปีดให้ เจ็ด สปีดนะครับ มาพร้อมเจ้าตัวโหมด M หรือโหมด S นะครับ ที่สามารถเล่นเกียร์ที่แป้นเกียร์ได้ด้วยนะครับขับสนุกมากขึ้นนะฮะคันนี้ ก็คันนี้รวมๆแล้วเป็นรถที่สวย ดีมีความประหยัดในเรื่องของราคาตั้งต้นนะครับ เพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ได้ครบจบ แต่ว่า Toyota Corolla เราอัปเกรดให้เรื่องของล้อ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ สเกิร์ตรอบคัน ชิ้นงานทั้งหมดนี้แต่งให้ฟรีนะครับ รวมถึงประกันชั้นหนึ่งฟิล์มรอบคัน แล้วก็อื่นๆเราแถมให้ทั้งหมดนะครับ สนใจคันนี้ติดต่อเสน่ห์โตโยต้าได้เลยครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม รอดูแลทุกท่านอยู่นะครับ หรือแอดไลน์เข้ามาคุยกันได้นะครับ ที่เบอร์นี้ได้เลยครับ ขอบคุณครับ